สวัสดีครับ EP นี้ผมจะคุยเรื่องของ ธรรมชาติของการเมืองครับ การเมืองก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เมื่อเรายอมรับในกติกาคือรัฐธรรมนูญแล้ว รัฐธรรมนูญมันได้กำหนดแบบนี้เอาไว้ เช่นเราได้สวมาเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบ เราก็ต้องยอมรับมันครับ ถ้าไม่ดีก็ต้องแก้ไขในรอบต่อไป ในขณะเดียวกัน คนที่เป็นรัฐบาลเนี่ย เขาก็ยึดหลักแบบนี้ทุกพรรคการเมืองเขาก็จะใช้วิธีการว่าถ้าทุกคนเคารพกติกาก็ต้องเป็นตามนี้ ส่วนเขาจะเป็นไปแล้วเป็นไปได้หรือเปล่า บรรลุเป้าหมายหรือเปล่า มีปัญหาหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่ากติกาของเรามันบอกว่าคนที่รวบรวมเสียงมาก สามารถเป็น รัฐบาลได้ แล้วก็เขาก็เป็นนายกเขาจะเป็นใครมาจากไหนไม่ต้องไปมีคำถามมันเป็นเรื่องปกติ แต่เป็นแล้วจะเกิดปัญหาอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นแล้วเป็นไปได้หรือเปล่าก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นไปแล้วจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น พรรคร่วมรัฐบาลนั่นแหละเขาจะช่วยกันออกแบบ ผมเข้าใจว่าเขาคิดไปแล้วล่วงหน้าแหละครับ ว่าถ้าเกิด เรื่องที่หนึ่งเขาจะเป็นแบบนี้ เกิดเรื่องที่สองเขาจะใช้แบบนี้ เกิดเรื่องที่สามจะทำแบบนี้ หลุดจากพรรคนี้เขาจะทำแบบนี้ อันนี้คือกติกาที่เขาตกลง โดยอาศัยฐานคือรัฐธรรมนูญ มันก็จะต้อง พี่น้องคนไทยต้องทำใจหน่อยนะครับ เมื่อเราเลือกบอกว่าบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้ เมื่อเราเลือกว่าทิศทางครับประชาธิปไตยแบบเราเป็นแบบนี้ เราก็ต้องให้ เครดิต แล้วก็ อดทนรอนะครับว่า ความสำเร็จของการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยมันจะไปไกลได้แค่ไหน ส่วนจะเป็นไปได้หรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับคงคอยต่อไปครับว่าเขาจะอยู่ไปได้กี่เดือน อยู่ไปได้กี่ปี แล้วมันจะมีการปรับปรุงแก้ไข รัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรครับ ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายสำหรับประเทศไทยด้วยนะครับ